สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีโดยเฉพาะว่าที่เจ้าสาว ว่าที่เจ้าบ่าว โดยเฉพาะว่าที่เจ้าสาวนะคะ ทุกคนที่มีความปรารถนาที่จะเป็นเจ้าสาว มีความฝันว่าชีวิตเนี้ยก็อยากจะเป็นเจ้าสาวของใครสักคนหนึ่ง มีครอบครัวที่อบอุ่นและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข สิ่งที่คุณปรารถนาเป็นจริงแน่นอนค่ะ สิ่งแรกเลย ให้ความรักของเราทั้งสองคนนะคะ สุกงอม ให้ความรักของเราสองคนสุกงอม จนถึงวันที่เราจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เพราะว่าความรักที่สุกงอมของเราทั้งสองคนนั้นนะคะ มันคือเวลาที่สมควร เวลาที่พร้อมแล้ว ความรักที่สุกงอมนั้นนะคะ จะทำให้เราไม่มองใครอีกแล้ว เป็นความรักที่เราสองคนเลือก ว่าจะหยุดที่คนคนนี้ ว่าคนคนนี้แหละ ที่เราจะหยุดและเราจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นไปด้วยกัน ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ทอง ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่รถ ไม่ใช่หน้าที่การงาน ในมุมมองของแม่นัชชาคนนี้นะคะ เรื่องพวกนั้นมีมันคือสิ่งที่ดี แต่ไม่ใช่เป้าหมายหลัก แต่ไม่ใช่เวลาที่สมควรเป็นหลัก เราเคยเห็นไหมคะว่าคู่ชีวิตบางคู่อะรักกันตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะคะ ยังไม่มีอะไรเลย แต่เขาสร้างเนื้อสร้างตัว มีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เพราะว่าเขามีความรักที่แบบหนักแน่นแล้วว่าเขาหยุดที่กันและกัน เขามีความรักที่หนักแน่นแล้วว่าเขาพอ คนนี้ใช่แล้ว เขาไม่มองใครอีกแล้ว มันทำให้ครอบครัวเขามีครอบครัวที่อบอุ่น อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นั่นคือถึงเวลาของเขาแล้ว นั่นคือเวลาที่เหมาะสม และสำหรับใครอีกหลายคนรวมถึงมุกในอดีตด้วยนะคะ ที่ตัดสินใจเลือกทั้งที่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เพราะว่าบอกตามตรงเลยค่ะ ด้วยความจริงใจเลยค่ะ ในวันที่อดีตที่มุกเลือกอะค่ะ มุกไม่ได้เลือกแบบว่าคนนี้คือคนที่ใช่ ฉันจะอยู่ที่คนคนนี้ไม่ได้เลือกแบบนั้นเลยจริงๆ แต่ที่เลือกเพราะเราไปเป็นของเขาแล้ว เขาคือผู้ชายคนแรกของเรา เขาคือสามีคนแรกของเรา ซึ่งเรามีความตั้งใจมาก คือเราได้เชื่ออะไรเราก็เชื่อสุดใจจริงๆ เมื่อก่อนนี่คือเราแบบเชื่อในคำสอน อย่าชิงสุกก่อนห่าม คำนี้มันฝังใจอยู่ในใจเราเลยว่า อย่าชิงสุกก่อนห่าม มันมีความรู้สึกว่าจะไม่ชิงสุกก่อนห่ามนะ และถ้าเราพลาดท่าให้ใคร เราจะให้แค่คนนั้นคนคนเดียว <laughs> นี่คือสิ่งที่เราพลาดอย่างหนักเลย เพราะว่าเราไม่รู้ไง เราไม่รู้ไงว่า ถ้าเราพลาดไปแล้ว เราไม่ต้องไปเสียดาย เราไม่ต้องไปฝังใจว่าคนนี้เป็นคู่ของเรา คนนี้คือพ่อของลูกของเรา เราไม่ได้คิดเรื่องนั้นไง เราก็ไม่รู้ไง เราก็ตัดสินใจเลยว่า โอเค เราเป็นของเขาไปแล้ว เขาก็คือสามีเราแหละ เพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะให้แค่คนคนเดียวเท่านั้น นี่คือหนึ่งข้อที่มุกตัดสินใจพลาด และหลายๆคนที่ได้พลาดท่าให้ใครไปแล้ว และยังรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักเรา หรือเรายังไม่ได้รักเขาจริงๆ ก็ขอให้มันผ่านไปนะคะ ครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ เป็นประสบการณ์ที่เราจะไม่ไปมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งนั้นอีกกับคนคนนั้น โอเคไหมคะ นี่คือสิ่งหนึ่ง นี่คือข้อหนึ่งนะคะ และอีกสิ่งที่พลาด ก็คือเรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาเป็นผู้ใหญ่ที่อายุเยอะกว่า เขาคงมีความรับผิดชอบ เขาคงดูแลเราได้แหละ อันนี้อีกความคิดหนึ่งนะ หวังพึ่งเขาอะ มีความคิดว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเราพึ่งพาเขาได้อะ เนี่ยอีกความคิดหนึ่ง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราก็คือ อยู่ด้วยตัวเองได้ เราไม่ต้องไปพึ่งใคร แต่ด้วยความที่ผู้ชายเขาจะต้องเป็นหลัก เป็นช้างเท้าหน้า ต้องเป็นที่พึ่งให้เราอะไรเงี้ย แล้วก็เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วแหละ เขาคงดูแลเราได้ ประมาณนั้น เราคิดแบบนั้นจริงๆ อันนี้บอกด้วยความจริงใจ ด้วยความที่แบบ เอาตรงๆนะ ถ้าพี่เขาได้มาฟังคลิปนี้ พี่เขาก็รู้แหละ ว่าเราอะรู้สึกยังไง เราไม่ได้รักเขาจริงๆ และเราก็รู้สัมผัสได้ด้วยว่าพี่เขาอะยังไม่ได้ลืมแฟนเก่าของเขา ยังไม่ได้ลืมคนรักเก่าของเขา ที่เขาอดีตของเขาอะค่ะ มันทำให้ชีวิตคู่ของเรา ทั้งสองคนต่างก็ไม่ได้แบบรักกันจริงๆอะ ก็เลยทำให้ชีวิตคู่ของเราต้องเกิดการหย่าร้างแยกทางกันไป